เอาละครับผมสวัสดีครับมา มื้อนี้มาอัปเดตคนดัง ว่า คนดังเขาเฮ็ดหยังครับคนดังดังไฟนะครับผม คนดังนี่คือว่าดังไฟนะครับผม คุณ อย่าไป จัดการแล้วครับผม ไปกล้องหน้ากันเนาะ เราจะได้จัดการนะครับจากที่เฮ้ามาจัดการถัง ตัดมันออกเนาะ บัดนี้ <laughs> บัดนี้เฮาก็ทำการเผาครับ พูด พูด คนเก่งของเฮา คนเก่งของเฮา โอ้โดนยิง จัดการครับ คนเก่งมาเผากอไผ่เด้อมื้อนี้ แบกใหญ่เลยครับ คนดังครับ คนดังไฟครับผม แล้วก็จัดการเผาครับ บ่แม่นคนดังแบบว่า ชื่อเสียงเด้อครับ อันนี้คือว่าเขาดังไฟครับ <laughs> มาอัปเดตว่ามื้อนี้มีเวียกคือว่า เฮาก็จะจัดการก่อไผ่ก่อนี้ครับ ยายมูลก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิม เดี๋ยวตอนกลางคืนก็จมอีกครับปวดขา เฒ่าแล้ว หกสิบกว่าแล้วเนาะก็ปวดขาแน่เป็นธรรมดา โอ้โห เฮาจะมาเก็บบรรยากาศกอ ไผ่นี่แหละเผาให้มันหลาบครับ คงสิบ่ได้เกิดมาแล้วล่ะนี่เนาะคงสิบ่บ่ได้เกิดแล้วล่ะนี่ ขออนุญาตเจ้าของเขาแล้วล่ะครับว่าให้เผาได้ครับ ว่าซั่นมันก็จะลามมาเนาะเฮาก็จะเฮ็ดกำแพงให้มันเสร็จสรรพเนาะ จะได้บ่มีการ กั้นไว้ครับของไผของมันเนาะ เอาเลยใหญ่แล้วครับท่าน พูน ว่าท่านได้เศร้าเวียก มีมีเวียกทุกมือแล้วครับ เอามาเบิ่งเบี้ย มาอัปเดตเบี้ยจักหน่อย หลังจากที่ เมื่อวานเบี้ยไว้ ใต้ต้น นี่ครับ เบี้ยกำลังเกิด เบี้ยผัก มันก็จะมองบ่เห็นแน่ เฮาพ่อเฮาแบบนี้เฮาก็จะสามารถมองเห็นนะครับ เอาวานไว้ต้นหลุม ต้นกล้วยครับ พูน มื้อนี้มาอัปเดตคน ขยันนะครับคนขยัน จากต้นมันกอมันก็ใหญ่หลายอยู่เด้นี่ พุ่นแหละเผาไปเรื่อยๆหอดแรงพุ่นละครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยว มารับชมให้เบิ่งอัปเดตเท่านี้ครับคนดังครับดังไฟครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชม